สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์และ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วครับเนาะกับเพนียดบ้านๆช่างเอ๋อุดรครับมื้อนี้ก็เอาเพนียดไม้ส้มก่อนทรงครับเนาะหรือว่ารีวิวก่อนทรงครับ นี่ครับผมเพนียดเจ็ดใบครับ กะเพิ่นโอนเงินมาเบิดแล้วล่ะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเขาบ่ได้เนาะ ก็มาทักลงคิวได้ครับบ่ลงคิวก็บ่ได้ครับอาจารย์ทุกท่านบ่ค่อยมีรถจองครับ เอามาเบิ่งกันครับ ว่า เพนียดแต่ละใบแต่ละรูปทรงมันกะ ช่วงนี้กำลังมาแรงครับช่วงบัวตูมครับนี่ครับอาจารย์เบิ่งกันเลยครับ ใบแรกครับเทียนกวาดล้านครับไม้แก่นขามครับดำปื๊ดทั้งเบิดเจ็ดใบจะเป็นไม้แก่นขามทั้งเบิดแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ ช่วงบัวตูมเหมือนกันครับครับผม นี่เป็นลายไม้ของเขานะครับเนาะของแก่นขามนะครับเนาะครับผม ใบที่สามก็ เทียนกวาดล้านครับ งามๆครับ อันนี้จะเป็นชาติเดียวครับอันนี้จะไป มุกดาหารเนาะครับเนาะ นี่ครับผม งามๆครับ ใบนี้จะไปโคราชเนาะครับเนาะ ครับผม ใบนี้จะไปทางกรุงเทพเนาะครับเนาะ ครับผม อันนี้สองชานครับ งามๆครับ ดำเปื้ดครับ สำหรับอาจารย์ท่านใดชื่นชอบของการสะสมหรือว่านั่นครับแนะนำครับเป็นไม้แก่นขามครับสุดยอดเลยครับ ของความขลังครับพ่ายไปเลยครับรับประกันบ่งูเงี้ยวเขี้ยวตะขอบ่มาใกล้เลยครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคลครับผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเว้าไว้นะครับเนาะ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบก็ทักทายลงคิวกันได้ครับ หรือว่า อยากเด็ดแบบใดนะครับเนาะถ้ามีไม้หรือว่าถ้า เฮ็ดได้ผมก็สิให้นะครับเนาะ ครับผม งามบ่ครับอาจารย์ท่านใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับหรือว่า อาจารย์ท่านใดชื่นชอบในการเฮ็ดเพนียดก็ทักทายเข้ามาได้ว่าต้องการแบบใดจังใดหรือว่าเฮ็ดจังใดทักทายเข้ามาได้ครับการหวงวิชานี่มัน มันบ่แม่นครับสำหรับผม บ่มีกักครับเฮ็ดอันไหนอันใดทุกขั้นตอนนะครับเนาะผมลงคลิปให้อาจารย์หลายๆท่านได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ผมสิบอกตามตรงเลยครับว่าคนร้อยคนนะครับ สิมีคนเฮ็ดเพนียดเป็นนี่ บ่กี่คนครับหรือว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของคนร้อยคนครับ สำหรับที่ผมลงคลิปไปให้นี่ก็อยากให้อาจารย์ได้ฮู้ว่า เฮ็ดเอาเองกับซื้อเขานี่มันมันมันสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ นี่ครับผม อันนี้ก็ เป็นเพนียดทั้งเบิดเจ็ดใบใส่ค้อนวันเข้าพรรษานะครับเนาะใส่ค้อนใส่อหย่างทุกอย่างครับ วันเข้าพรรษาหมดเลย สำหรับตัวกงนี่ผมเจาะจงเลยว่าขึ้นขึ้นไว้แล้วก็รอวันเข้าพรรษาอย่างเดียวครับ ที่เฮ็ดให้มันเสร็จเรียบร้อยทั้งพ่นสีพ่นหยังครับ กะ บ่ค่อยงามปานใดครับแต่ว่ากะพอใช้ได้ครับ แล้วก็คุณค่าแก่การสะสมนะครับเนาะเป็นไม้แก่นขามที่หายากครับ ขอบคุณอาจารย์หรือว่า เอฟ ซี หรือว่าอันตะคลิปนี้ทำเป็นประโยชน์นะครับเนาะก็กดไลค์ กดแชร์นำแน่ผู้เพิ่นบ่ฮู้นะครับเนาะ ช่างเอ๋อุดรขอบคุณอาจารย์หลายๆท่านนะครับเนาะทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ